ในช่วงนี้ครับสิพาคุณผู้ชมไปติดตามในเรื่องของสภาพอากาศกันแน่ครับคุณผู้ชม มื้อนี้สภาพอากาศสิเป็นแนวใดไปติดตามกับสถานีอากาศนะครับ มื้อนี้อยู่กับคุณโกวิทสะอาดครับ
สวัสดีครับคุณวาลีสวัสดีคุณพัชระและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ภาคอีสานของเรานะครับ ฝนก็จะน้อยสักหน่อยนะครับ เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงก็ยังคงปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราอยู่นะครับ ฝนน้อยลักษณะเช่นนี้ก็จะมีอยู่ประมาณจนถึงวันที่ 18 นะครับ ในวันที่ 19 นะครับ จะมีบริเวณความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่มาปกคลุมนะครับ ซึ่งการแผ่ของบริเวณความกดอากาศสูงนี้ทำให้บ้านเรานะจะมีฝนตกอย่างมากในช่วงวันที่ 19 ถึง 20 นะครับ จะมีอยู่ 2 วันนะครับ ถัดจากนั้นฝนบ้านเราก็จะลดลงแล้วครับ แล้วก็จะเข้าสู่ช่วง ฤดูฝนช่วงสุดท้ายนะครับ ซึ่งจะเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับสำหรับฤดูหนาวปีนี้บ้านเราคาดว่าก็จะอยู่ใน ช่วงปลายสัปดาห์ที่ 3 นะครับ ซึ่งปีนี้พยากรณ์ว่าจะมีอุณหภูมิต่ำกว่าปีที่แล้วนะครับยังไงพ่อแม่พี่น้องก็เตรียมตัวไว้นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังมีฝนตกได้อยู่นะครับ แต่ในสถานีที่เอามานะครับไม่มีฝนตกนะครับฝนตกเมื่อวานมีที่บุรีรัมย์นครพนมก็ตกได้เล็กน้อยครับประมาณ 20% ของพื้นที่ในเมื่อวานนะครับสำหรับปัจจัยที่ทำให้เกิดลักษณะอากาศในวันนี้ครับบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนก็ยังคงอยู่นะครับ แต่กำลังก็จะอ่อนลงไปนะครับ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศกัมพูชานะครับ ซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำนี้จะเคลื่อนที่ตามแนวร่องตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังมีร่องมรสุมนะพาดผ่านบริเวณทางตอนบนของภาคใต้นะครับในวันนี้นะครับทำให้บ้านเราก็ยังมีโอกาสเกิดฝนได้ประมาณ 30% ของพื้นที่ในวันนี้ส่วนมากก็จะตกในบริเวณที่ใกล้กับแนวหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับซึ่งอยู่ทางตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้นะครับ ภาพถ่ายดาวเทียมในเวลานี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีเมฆบางส่วนนะเมฆส่วนมากตอนนี้ก็อยู่ทางตอนล่างครับเราจะแห่เป็นแนววงกลมนะครับเนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับอยู่ตรงบริเวณทางตอนกลางของประเทศกัมพูชา ซึ่งคลุมมาถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับ สำหรับวันนี้ก็เช่นกันครับอากาศเกิดฝนส่วนมากก็จะอยู่ทางตอนล่างเหมือนกันครับบริเวณพื้นที่สีเขียวตรงนี้นะครับทางตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีโอกาสเกิดฝนนะครับในวันนี้ประมาณ 30% ของพื้นที่นะครับสำหรับพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงหน้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับส่วนมากก็อากาศเย็นตอนเช้าก็อยู่ทางตอนบนของภาคนะครับแล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนอง20% ของพื้นที่นะครับส่วนมากก็จะอยู่ทางตอนล่างของภาคนะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-24 นะครับสูงสุด 34-36 นะครับลมก็เป็นลมตะวันออกช่วงนี้ครับลมเปลี่ยนทิศเป็นลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราก็จะมีฝนประมาณ 20-30% ของพื้นที่ครับ ไปจนถึงวันที่ 18 ในวันที่ 19 ฝนบ้านเราจะเพิ่มขึ้นถึง 70% ของพื้นที่นะครับ ยังไงพ่อแม่พี่น้องก็เตรียมตัวไว้นะครับ ถัดจากนั้นนะครับ ก็จะเป็นช่วงสุดท้ายของฤดูฝนจะเข้าสู่ฤดูหนาว บ้านเราจะมีอุณหภูมิต่ำกว่าปีที่แล้วนะครับ ก็พ่อแม่พี่น้องก็เตรียมตัวไว้นะครับ ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับ มาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณคุณโกวิท สะอาดกับสถานีอากาศนะคะ เรื่องของฟ้าฝนตอนนี้ก็ถือว่าต้องมีการติดตามกันอย่างต่อเนื่อง รวมถึงอากาศเย็นค่ะ ก็ใกล้เข้ามาแล้ว ก็อยากให้คุณผู้ชมได้เริ่มสวมเสื้อกันแน่ ครับ เพราะว่าเริ่มไอคอกๆแคกๆคือกันค่ะตอนนี้
อากาศช่วงเปลี่ยนแปลงนะครับ
แม่นค่ะ
อาการโตก็เริ่มสิอ่อนเพลียไปนำ แม่นค่ะ นะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อ โดยแต่ว่าฝนก็ยังมีอยู่ ค่ะ นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของอีสานตอนล่างก็ยังเกิดฝนถึง 30% นะครับ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาว ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาติดตามกันต่อนะครับ ในทุกๆมื้อ
ค่ะ